สวัสดีค่ะ วันนี้ Cinderella Channel นะคะ เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกันค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะทำเราต้องไปซื้อของในซูเปอร์ก่อนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องไปดูไก่ค่ะ ก็คือเราจะชอบกินเป็นไก่น่องนะคะ เพื่อที่จะนำมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่ และอีกแบบหนึ่งที่บ้านเราจะชอบกินนั่นก็คืออกไก่นะคะ เพื่อที่จะมาฉีกเป็นเส้นๆนะคะ โรยหน้าใส่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ พอได้ไก่เรียบร้อยแล้วเราก็จะไปดูตรงที่เขาขายพวกผักนะคะ นั่นก็คือแครอทขาวนั่นเองค่ะ หรือว่าคนไทยเรียกว่าหัวไชเท้าค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูมะระนะคะ ปกติเราจะใช้ไซส์ใหญ่ แต่ว่าวันนี้เราจะลองใช้เป็นไซส์เล็กดูนะคะ จะดูว่าความขมแตกต่างกับไซส์ใหญ่หรือเปล่านะคะ โซนต่อมาก็จะเป็นโซนถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกก็จะมีหลายแบบ จะมีถั่วงอกที่เป็นแบบห่อสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นถั่วงอกที่ราคาถูกกว่านี้นะคะ ก็คือจะเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็ก แล้วแต่ว่าใครชอบรับประทานแบบไหนนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีถั่วงอกหัวโตด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาจะเป็นผักชีนะคะ อันนี้คือสำคัญมากๆ เพราะว่าเราจะใช้รากผักชีนะคะ เยอะมากด้วยค่ะ เส้นของเราก็จะมีสองแบบนะคะ จะเป็นในแบบของฮ่องกงนะคะ ก็คือจะเป็นห่อสีเหลือง หรือว่าจะเป็นในห่อของสีเขียวนะคะ ก็คือเป็นบะหมี่ฮ่องกงเหมือนกันค่ะ รสชาติก็อร่อยเหมือนกันทั้งคู่เลยค่ะ ผักใบโหระพานะคะ ที่นี่เขาก็มีนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นไฮไลท์ของก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็คือหอมตรงใบโหระพาเนี่ยแหละค่ะ เมื่อเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็จะมาต้มน้ำนะคะ เพื่อให้น้ำเดือดนะคะ ใส่ทั้งหมด หนึ่ง ลิตร เพื่อที่จะใช้น้ำนี้ไปทำน้ำซุปนะคะ เพราะว่าเราจะใช้เพื่อความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ และช่วงระหว่างที่รอเราก็จะไปล้างผักกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมต่างๆนะคะ ก็คือจะมีเนื้อไก่นะคะ แล้วก็มีหัวไชเท้าเนอะ แต่ที่นี่เขาเรียกไวท์แครอทนะคะ อีกอันนึงจะเป็นมะระนะคะ จะใส่แค่นี้ แล้วก็จะเป็นเครื่องต่างๆ นั่นก็คือเป็นรากผักชีนะคะ ใส่เยอะก็จะหอม กระเทียมนะคะ พริกไทย อันนี้จะเป็นพวกสมุนไพรต่างๆนะคะ ที่เป็นรูปดาวแบบนี้ ใส่เพื่อให้ซุปหอมนะคะ เป็นเนื้อไก่นั่นก็คือ เราจะใช้เป็นน่องนะคะ เพราะว่าบ้านนี้เขาชอบกินน่องนะคะ ก็คือจะใส่เป็นน่อง น่องใหญ่ๆเบ้อเร่อแบบนี้เลย แล้วก็ ที่เป็นท็อปปิ้งข้างบนนั่นก็คือไก่ฉีกของเราก็คือจะเป็นอกนะคะ อันนี้นั่นเอง ชิ้นใหญ่ๆเบ้อเร่อเลย สิ่งที่ทำให้น้ำซุปหวานนะคะ นั่นก็คือหัวไชเท้านั่นเองนะคะ ก็คือตัวนี้เลย ที่นี่เขาเรียกว่าไวท์แครอทนะคะ ก็คือใส่ทั้งหัวเลย ก็คือน้ำซุปจะหวานกลมกล่อมจากตรงนี้นั่นเอง ก็คือตัวนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะต้มให้เปื่อยไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของเราตรงนี้เนี่ยจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่เราจะปิดฝานะคะ นั่นก็คือเราจะต้องมาปรุงรสก่อนเพื่อที่จะให้เขาเนี่ย บอยในตัวของเขาเองนะคะ ก็คือเราจะต้องมีการปิดฝานั่นเองนะคะ เดี๋ยวก่อน ในขั้นตอนของการปรุงนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือจะต้องใส่เกลือนะคะ อันนี้ก็คือเกลือ เป็นเม็ดๆสวยงามแบบนี้นะคะ ใส่ไปประมาณนิดนึงอะค่ะ คือไม่เยอะ เราก็จะปรุง สังเกตได้เลยนะคะว่าไก่ของเราเนี่ยเวลาต้มไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นฟอง เราก็ต้องช้อนฟองออกนะคะ ต่อไปจะใส่น้ำตาลปี๊บประมาณเท่านี้นะคะ สูตรอันนี้เป็นสูตรของเราเองนะคะ ทำกินบ่อยมากเลยที่บ้านก็คือไม่ได้ลอกเลียนสูตรของใครเลยนะคะ ก็คือคิดขึ้นมาเองแล้วก็อยากจะทำให้กับครอบครัวทานนะคะ ต่อไปจะเป็นการใส่ ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณครึ่งทัพพีค่ะ ทำไปชิมไปได้นะคะ เพราะว่าเผื่อว่าเค็มนะคะ เราจะได้ไม่ต้องปรุงเพิ่มอีก อันนี้เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวของที่นี่นะคะ เพราะว่าของที่ไทยก็คือเรายังไม่ได้ไปตลาดนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยใส่ไปประมาณ หกช้อนได้นะคะ เพราะว่าน้ำซุปตรงนี้ที่เราเอามาต้มนะคะ ใช้น้ำซุปประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ถ้าน้ำแห้งไปตอนช่วงที่เรา ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเติมน้ำเข้าไปอีกได้ เพราะว่าบ้านนี้ชอบซดน้ำซุปนะคะ น้ำซุปที่นี่ก็เลยต้องเติมอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าต้มไปต้มมาเนี่ยน้ำมันจะแห้งนะคะ ต่อไปเราจะใส่นะคะ แน่นอนเลยก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ยก็คือสูตรของเขาเนี่ย น้ำมันจะดำๆเห็นได้เลยใช่ไหมคะ เราก็คือจะใส่เป็น ซีอิ๊วดำ แบบหวานนะคะ ประมาณครึ่งช้อนได้ เพราะถ้าน้ำดำเกินไปเนี่ยก๋วยเตี๋ยวของเราก็จะไม่สวยนะคะ เราก็จะเอามาละลายกับน้ำเห็นไหมคะ เริ่มดำแหละ เริ่มแหละ โอเค น้ำเขาก็จะหวานของเขาเองนะคะ น้ำซุปเนี่ยก็คือจะเป็นสีแบบนี้ เนี่ยไก่ถ้าเกิดว่าต้มไปประมาณชั่วโมงกว่า เขาก็จะเข้าเนื้อของเขาไก่ก็จะเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกันหลังจากที่เรารอประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เคล็ดลับบ้านนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ ชอบทำแล้วก็ชอบใส่นั่นก็คือ จะเป็นซาซิมิออยล์ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าน้ำมันงานะคะ เหยาะไปหน่อยนึง จะทำให้ก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยนะคะ หอมแล้วก็ซุปกลมกล่อม ค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนในการปรุงของเราเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเราจะรอหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะคะ ในการต้มไก่ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันหลังจากที่เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเดือดปุดๆเลย น่ารับประทานไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ให้เขาต้มไปก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูพร้อมกันค่ะ ตอนนี้เราจะปิดฝานะคะ เพื่อที่จะให้เขาต้มเดือดประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องเคียงที่เรากินกับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระของเราวันนี้นะคะ นั่นก็คือจะมีตัวนี้จะเป็นมะระนะคะ ถั่วงอกสดนะคะ ใครที่ชอบกินแบบสดก็สามารถที่จะใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าจะกินแบบลวกก็ได้ เพราะว่าบางคนไม่ถนัดกินแบบสดนะคะ อันนี้จะเป็นผักชีนะคะ ผักชีเนี่ยก็คือจะใส่ตอนท้ายก็คือโรยหน้ากับกระเทียมเจียวนั่นเองที่เรามีนะคะ อันนี้อีกอันนึงจะเป็นตัวไฮไลท์ของเราเลย ใส่แล้วจะหอมมากๆด้วย นั่นก็คือใบโหระพานั่นเองค่ะ ในขณะที่ก๋วยเตี๋ยวของเรากำลังเดือดนะคะ ตอนนี้ไปได้ครึ่งทางแล้วค่ะ เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงเราจะมาดูกันนะคะว่าหน้าตาก๋วยเตี๋ยวที่สำเร็จรูปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ที่สำคัญลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือเส้นบะหมี่ของเรานั่นเองค่ะ ด้านล่างของเราจะมีขายแบบเป็นบะหมี่ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกแบบบะหมี่แบนบะหมี่กลมได้หมด หรือว่าจะเป็นเส้นมาม่าหรือว่าแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่สไตล์คนคนนั้นนะคะ ตอนนี้เรารอก๋วยเตี๋ยวของเราหอมมากๆเลยนะคะในห้องครัวตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งชั่วโมงพอดี มาดูหน้าตาไก่ของเรา โอ้โห ดู เปื่อยยุ่ยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เข้าเนื้อด้วย น่าจะร่อนเลยแหละ นี่ แล้วก็นี่ ส่วนอันนี้จะเป็นเนื้ออกของเขานะคะ ที่เราเอาไว้โรยหน้าเป็นไก่ฉีกนั่นเองค่ะ โอ้ สีสวยมากๆเลย ดูอันนี้นะคะ เขาเรียกว่าหัวไชเท้าคือเปื่อยมากๆสุดๆ แล้วก็จะเป็นมะระนะคะ โอ้ ดู โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการลวกบะหมี่ก่อนนะคะ เราจะใช้ลวกนะคะ เป็นบะหมี่ตัวนี้นะคะ เส้นที่เราใช้วันนี้ ลวกในน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนแบบร้อนสุดๆเลย เพื่อล้างแป้งมันออกนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาผ่านน้ำเย็นนะคะ ก็จะได้หน้าตาบะหมี่แบบนี้เลยค่ะนี่ก็คือบะหมี่นะคะ กับถั่วงอกตักน้ำราดนะคะ และนี่หน้าตาไก่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวของเรานั่นเองค่ะ ที่เสร็จแล้ว ก็จะมีไก่ฉีกอยู่ด้านบนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับประทานกันเลยค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ไปกด Subscribe อย่าลืมไปกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ